ครัวแล้วแต่นิสวัสดีจ้า มื้อนี้นิพามาเฮ็ดเมนูยำปูม้ากุ้งสดจ้ะพี่น้องจ๋า ขั้นตอนแรกเราก็ใส่พริกลงไปเลยจ้า ใส่น้ำกระเทียมดองลงไป อันนี้เลยจ้ะสูตรเด็ด ใส่พริกป่นจ้า ใส่ผงนัวลงไป น้ำตาลลงไปจ้า แล้วก็ในน้ำกระเทียมดองนี่ใส่รสดีไปหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะ เสร็จแล้วก็บีบบักนาวลงไปเลยจ้ะ บักนาวก็น้ำหลายหลายจ้ะพี่น้องจ๋า หอมห่วยๆเลย พากไปนำ น้ำลายก็แตกไปนำจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าจ้า แล้วก็น้ำปลาจ้ะ คนโคเลโคเลโคเลให้มันเข้ากันเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เราใส่พริกป่นเข้าไปนี่สีมันสิงามมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วเราก็เอากุ้งกับปูม้าลงไปเลยจ้ะ คนเลยจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า เรียบร้อยจ้ะ โอ้ย น้ำลายแตกจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่หอมแขกลงไปจ้า แล้วก็ใส่ใบขึ้นฉ่ายลงไปจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ยำปูม้ากุ้งสด แซ่บจ้ะ แซ่บคักเมนูนี้ ไปจ้า ไปกินนำกันจ้า สวัสดีจ้า มาพ้อกับเราสองคนอีกแล้ว ในช่องครัวแล้วแต่นิจ้ะ มื้อนี้นิกับแม็กมานำเสนอเมนู
เมนูหยัง
เด็ดอีกแล้ว เมนูตำปูม้ากุ้งสดจ้ะ อุ๊ย น้ำลายไหล
กลิ่นมันหอม
กลิ่นมันหอม มันหอมอีหยังก็บักนาวเนาะ ตำปูม้ากุ้งสดจ้ะ ปูม้านี่สดๆเลยเด้พี่น้อง นี่ปูม้า แล้วก็มีกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนี่ ตำปูม้ากุ้งสดเผ็ดๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า บ่แม่นตำสิ ยำปูม้ากุ้งสดจ้ะ บอกผิด แล้วก็กินผัก ผักแกล้มเผ็ดจ้ะ มาจ้ะ มา มากินนำกันจ้า ลุยเลย
ลงมือ
ลงมือครับ จิ้ม
จิ้มกุ้งก่อน ตัวใหญ่
ยำปูม้ากุ้งสด บอกผิดเป็นตำซั่น บอกผิดได้อจ้า ว่าไงนี่
ก็ใส่เสื้อขาวทั้งคู่กับเรานี่นะ
เป็นไง เด็ดไหม
เด็ด
แซ่บจ้ะ
อร่อยมาก หมูหัน
แซ่บจ้ะเมนูนี้ เด็ดสุดเลย ยำ ปูม้าตัวสดจ้ะ เนื้อเด้งดีครับ กินกับผักกรอบๆ เผ็ดไหม
พอดีมันเผ็ด
แบบนั้นจ้ะ
เผ็ดรุน
แซ่บ ใส่ทั้งพริกสดแล้วก็พริกป่นด้วยจ้ะ
อืม
เป็นไง
สด
หวาน หวานแดง แซ่บเนาะ
ปูตัวใหญ่ๆพี่น้อง ใสๆ
กุ้งเด้งๆจ้ะ แซ่บ
สดน้ำกันเนี่ย น้ำมันหอมมะนาวเนาะ หอมปลาร้า
หอมมะนาว หอมปลาร้า ใส่ทั้งพริกป่นพร้อมเด้ ครับ เห็นไหม ปูม้าตัวสดๆจ้ะ โอ้แซ่บ ยำปูม้าใส่น้ำปลาร้านัวๆจ้ะ ยำปูม้ากุ้งสด
มาเผ็ดตอนซดน้ำ บ่อยากเผ็ด
ตอนแรกว่าสิบ่เผ็ดแต่
เผ็ด
เผ็ดอยู่เด้อล่ะนะ
น้ำมันแซ่บ นัว เด้งๆ ตัวใหญ่ๆ
เผ็ดจนแบบว่า บ่กล้าซดน้ำเลยบัดนี้ ก็แซ่บคักจ้ะ มีสิลงวิธีทำให้นำ
ขยี้ไปนี่มันซับ มันซับแตง
ตำเองเผ็ดเอง โอ้ ป๊าด ตวงเลยพี่น้องจ๋า ป๊าด เผ็ดหูหลูบเลย
เอา
กินแกล้มผักหลายๆ มันก็สิเซาเผ็ด
กับผู้ชายเหรอ นี่ของเหมาะ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า
มาเอากับผู้ชายแล้ว ไม่ได้ให้มันได้บีบใส่กันนะ จำแบะออกไปเลย
คำสุดท้ายแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เผ็ดหลาย ใส่น้ำเข้าไป
ปูมันหวาน มาก
แซ่บเนาะ แซ่บคัก ซดน้ำอีกก่อน แบบว่าเผ็ดก็ซดน้ำเด้
น้ำมันนัวพี่น้อง อดใจบ่ได้ เผ็ดก็เผ็ดสู้ตาย
แม่น ไปแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บคัก ยำปูม้ากุ้งสดจ้ะ ยำปูม้ากุ้งสด ยำกุ้งสดปูม้าได้เบิด ใส่น้ำปลาร้านัวๆจ้ะ เมนูนี้เด็ด สุดยอดเลยจ้ะ ไปแล้วจ้ะ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนกะขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า